อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครูตีนะคะ สัปดาห์นี้ครูตีจะพาเด็กๆเรียนรู้หน่วยฤดูร้อน ก่อนที่จะเรียนรู้เรามาฟังเพลงก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสีงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ว้าว มีความสุขจังเลย ได้มาเที่ยวทะเล แต่ก่อนอื่นครูแอมขอกลับมาใส่แมสก่อนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนกาดก็อย่าตกนะคะ วันนี้ครูแอมพาเด็กๆมาเที่ยวทะเล เด็กๆรู้ไหมคะว่าผู้คนมาเที่ยวทะเลกันในฤดูอะไร ฤดูร้อนไงคะ วันนี้ครูแอมพาเด็กๆมาทะเล เพื่อให้เข้ากับเรื่องที่เราจะเรียนรู้คือฤดูร้อน โดยฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ และเดือนที่ร้อนที่สุดเลยคือเดือนเมษายนค่ะ ฤดูร้อนจะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากๆค่ะเด็กๆ เราจำเป็นต้องมีสิ่งของเครื่องใช้ที่ช่วยทำให้เราคลายร้อนนะคะ เช่น การใส่เสื้อผ้าที่สบายตัว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น ใส่หมวกเหมือนครูแอมเพื่อป้องกันความร้อนจากแสงแดดนะคะ ใส่แว่นกันแดดค่ะ ในฤดูร้อนแสงแดดจะแรงมากๆนะคะ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพตาของเรา เราจำเป็นต้องใส่แว่นกันแดดค่ะ และหากร้อนมากๆ พัดก็สามารถช่วยเราให้คลายร้อนได้ค่ะ สถานที่ที่ผู้คนนิยมไปในฤดูร้อน ก็จะเป็นทะเล น้ำตก แล้วก็สวนน้ำค่ะ เพื่อไปคลายความร้อนกันค่ะ
จบแล้วค่ะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอหน่วยฤดูร้อนแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านให้ครูตีด้วยนะคะ บ๊ายบาย วัสสลามค่ะ